สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็ นำเหรียญ ชนิด 10 บาท เป็นรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่ 9 เป็น 10 บาท 2 สี ส่วน ประวัติ ข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญ ก่อนที่จะไปพบกับ ข้อมูลก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับ ช่องสมาคม ชาแนล ตลอดไป ส่วนเหรียญ10 บาท ที่จะมาให้ข้อมูลในคลิปนี้ ขอบอก FC ก่อน ช่องสมาคม ชาแนล ไม่ได้รับซื้อ คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล กำลังจะ ทำคลิปขายเหรียญ ก็อยากจะให้ FC เข้าใจว่าช่องสมาคม ชาแนล เป็นช่อง ขายเหรียญ และคลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ทำคลิปขาย เหรียญชนิด 10 บาท ส่วนปีอะไร เดี๋ยวจะพาไปติดตามรับชมกัน บอกได้ก่อนว่า เหรียญ10 บาททั้งหมดนี้ที่เห็นในคลิป เป็นเหรียญ ติดอันดับ ยอดนิยม เป็นเหรียญที่มีช่องรับซื้อ หลายๆช่องรับซื้อ แต่ละช่อง มีวิธีการรับซื้อไม่เหมือนกัน ก็ไปพบกับข้อมูลเหรียญแรก ผ่านการใช้ ก็เป็นปีพ.ศ. 2543 จำนวนการผลิต ก็อยู่ที่ หลักล้าน อยู่ที่หลักล้าน เมื่อก่อนช่องสมาคม ชาแนล ขายเหรียญละ 20-30 บาท เดี๋ยวนี้ราคาลดลงราคาตก นะครับแต่ละช่องรับซื้อก็ไม่เหมือนกัน ช่องที่รับซื้อ ที่ว่า3ช่อง ช่องซื้อมาขายไปช่องแบ่งปันเหรียญและช่องซื้อเข้าขายออก3ช่องนี้จะรับซื้ออยู่ที่ เหรียญละ15 บาท นะครับ ก็ ยังไม่ขายหรือเพื่อนๆถ้ามีเยอะๆนะครับ อยากจะขายก็ติดต่อสอบถาม ผ่านไปทางช่องรับซื้อ โดยตรง ช่องสมาคมชาแนล จะเก็บไว้ก่อน รอ ราคา คลิปนี้ก็นำมา ทำคลิป ให้ข้อมูลเพื่อนๆรับชม อันนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2544 เหรียญนี้ก็เขารับซื้อเหรียญละ15 บาทเหมือนกัน แต่ละช่อง นะครับรับซื้อเหรียญละ15 บาท ปีพ.ศ. 2544 ติดอันดับ1ใน10ก็ มีความนิยมพอๆกันกับปีพ.ศ. 2543 ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2543 44 นะครับถึงจะไม่ใช่เหรียญหลัก แต่ละช่องก็รับซื้อ แบบ ไม่อั้น นะครับรับซื้อจำนวนมากเหมือนกัน แต่ราคาไม่แพง เหรียญละ15 บาท20 บาท ประมาณนั้น อยู่ที่ สภาพความสวยงาม พูดง่ายๆก็คือ รับซื้อตามสภาพ FC ที่ติดตามช่องสมาคมชาแนลมาก็ เป็นเวลานานพอสมควร นะครับแต่ยังไม่เข้าใจว่าช่องสมาคมชาแนล เป็นช่อง รับซื้อหรืออย่างไร ช่องสมาคมชาแนลมาพูดเกี่ยวกับเหรียญอยู่เป็นประจำ ก็คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะให้ข้อมูลช่องสมาคม ชาแนล ไม่ใช่ช่องที่รับซื้อเหรียญ มาพูดมาคุยเกี่ยวกับเหรียญอยู่เป็นประจำก็เพราะว่า ช่องสมาคม ชาแนล มาทำคลิป เพื่อที่จะนำเหรียญของทางช่องที่เก็บสะสมไว้ มาขายมาแบ่งปันให้กับ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ ตลอดจนช่องประกาศรับซื้อทุกๆช่องนะครับ นี่ก็คือข้อมูลจากทางช่องของเราที่มีมาพูดมาคุยให้ FC ได้เข้าใจ แต่สำหรับคลิปนี้ เราจะขอลาเพื่อนๆ แล้วเราจะมาพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ